หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์
ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการต้องหาเงินจำนวนมากมาเพื่อซื้อความสุขเช่น ซื้อบัตรราคาแพงไปดูคอนเสิร์ต ดูหนัง ฟังเพลง ซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ทุกเดือน เพราะไม่พอใจรุ่นเก่าที่มีอยู่ หรือซื้อกระเป๋าราคาแพงๆหิ้ว เพราะเมื่อผู้อื่นสนใจมองมาที่กระเป๋าแล้ว ตัวเองเกิดความภูมิใจ นี่คือกามสุข ทุกวันนี้มีนักโทษเต็มคุก เพราะผู้คนตกเป็นทาสของกามสุข มีความต้องการอันไม่มีที่สิ้นสุด จึงต้องการมีเงินอย่างไม่สิ้นสุดเช่นกัน เมื่อทำงานสุจริตแล้ว สร้างรายได้ให้ไม่ทันใจ จึงตัดสินใจทำอาชีพทุจริตที่ให้รายได้มากกว่า เช่น ขายยาบ้า ตั้งบ่อน และเล่นการพนัน กามสุขจึงเป็นความสุขหยาบที่อยู่บนพื้นฐานของความเหนื่อยยาก มีอายุสั้น มาเร็วไปเร็ว ต้องลงทุนโดยใช้ความพยายาม และเงินจำนวนมากเข้าแลก และยังให้โทษ สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับชีวิตมาก ดังนั้นจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับกามสุขด้วยสติและปัญญารู้เท่าทัน การสรรหาสัมผัสที่ดีเพื่อปรนเปรอให้เกิดความสุขทางกาย เช่น ดูหนัง ฟังเพลง ฉีดน้ำหอม เปิดแอร์เย็นๆนั้นทำได้ไม่ผิด เพียงแต่ขอให้มีสติและไม่ตกเป็นทาสของผัสสะเหล่านั้น เตือนตัวเองเสมอว่า นั่นคือความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาว เป็นความสุขชนิดเดียวที่จะนำมาซึ่งความทุกข์อันเนิ่นนาน
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม